นี่เขาไม่ได้ถ่ายนะ อันนี้ไม่ได้ถ่ายจริงๆนะ อ่ะ ถอดแมสแล้วยิ้ม
นานา
ยังไม่ถ่ายอันนี้ อันนี้ข้างบนก็ข้างบนนี้ก็ยังไม่จับ อ่ะ ถอดแมสแล้วยิ้ม
หก
ไม่ใช่
ทำไมมันต้องเป็นสิบเอ็ดด้วย
ก็คือถ้าเราเริ่มเปิดแอปเนี้ย มันจะนับเวลาแต่เรายังไม่ได้ถ่าย มันจะนับไปงั้นนั่นแหละ
นับด้วยใจนะ
เออใช่
เพราะว่านานาไม่เคยเห็นเขาจะถอดแมสใช่ไหม
ใช่ ไม่เคย เนี่ยยังไม่ได้ถ่ายจริงๆนะเนี่ยยังไม่ได้กดถ่าย เออเออเออเขาถอดแมสแล้วเนี่ย อืมไม่เป็นไรเนี่ยไม่เป็นไรเลยเนี่ย
ถ่าย
อยากเอาอยากเอาไปล่ะอยากเอาไปล่ะ อยากโดนบ้างไหมอ่ะ
ถ่ายไอ้คีนดิไอ้คีนถอดแมส
ถอดแมสดิ
เฮ้ยมันกลัวกล้อง
ถอดแมสอ่ะ
มันกลัวกล้อง
ถอดแมส
นั่งนั่งนั่งนี่นั่งนี่
ถอดแมสไอ้ทำทำถอดแมสดิ ถอดแมส
อันนี้ไม่ได้อัด
ถอดแมสดิ อ่ะไม่ได้ไม่ได้อัดจริงๆนะเนี่ย
ยังไม่ได้อัดยังไม่ได้อัดดูสีส้มข้างบนสีส้มข้างบนน่ะ
อ่ะถอดแมส ถอดแมส ถอดแมส เอ้ยถอดแมสถอดแมสดิ
อะไรอ่ะ ไม่
ถอดถอดแมส ถอดถอดแมส
อย่ามาถ่าย
ถอดแมสแล้วยิ้ม ถอดแมสแล้วยิ้ม ทำไมมีแต่คนอายอ่ะ
เดี๋ยวเขาส่งรูปให้
ถอดถอดแมสแล้วยิ้ม
คืออะไรอ่ะ
ถอดแมส ถอดแมส เอ๊ะเอ้ยใครเนี่ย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 คนตั้งเยอะนี่นะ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 เฮ้ยไม่ได้
กดเอง ไอ้ไอ้นานา
ไม่ก็ถอดไปแล้ว เนี่ย
นานาอืม
เออกว่าจะได้สักคนหนึ่ง
มันคืออะไรอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายหรอกเออก็ไม่ไม่ได้ถ่าย
มันมันจะถ่ายลง YouTube
ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายลง YouTube
เนี่ยเห็นสีส้มข้างบนไหมมันอาจจะเป็นแขนแล้วนี่
จะให้ถ่ายจะให้ถ่ายลง YouTube ตอนแรกเขาว่าเขาจะไม่เขาจะตอนแรกเขาว่าเขาจะไม่ลงแล้วนะให้เขาลงมาเลยดีกว่า
ไม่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 